มูลนิธิที่ได้รับยกเว้นตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 เวลาจ่ายค่าใช้จ่ายต้องหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่นะครับ กรณีบริษัทยื่นภงด 51 ซึ่งประมาณการกำไรตอนกลางปีขาดไปเกินกว่า 25% ทั้งไม่มีเหตุอันสมควรด้วย อาจารย์ว่ามีกฎหมายใดบ้างที่สามารถลดเงินเพิ่มตรงนี้ได้คะ คุณเกษราพรบอกว่าสมาคมรวมด้วยไหมคะ เรื่องการยื่นงบการเงินหลังประชุมใหญ่ภายใน 1 เดือน มูลนิธิ นะครับ ที่ได้รับยกเว้นตามมาตรา 47 วงเล็บ 7 เวลาจ่ายค่าใช้จ่ายต้องหักภาษีณที่จ่ายหรือไม่นะครับ ก็ยังต้องหักนะครับ เพราะไอ้เรื่องของการยกเว้นภาษีกับเรื่องของหักหน้าที่จ่ายเนี่ยเป็นคนละเรื่องกันนะครับ หักหน้าที่จ่ายเนี่ยเราหักคนที่เขา มารับงานจากมูลนิธินะครับ เรายังมีหน้าที่หักอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทำงานให้กับคนอื่น หรือไปรับรายได้จากคนอื่นเนี่ยนะครับ เมื่อเราได้รับยกเว้นเราก็ไม่ต้องถูกหักหน้าที่จ่าย เราก็ต้องส่งหนังสือที่ได้รับยกเว้นเนี่ยนะครับ ให้กับผู้ที่จะหักเรานะครับ ว่าเราได้รับยกเว้นเป็นมูลนิธิที่ได้รับยกเว้นนะครับ มันมี2มุมนะ มุมที่เราจ่ายเงิน นะครับ ถ้าค่าใช้จ่ายเหล่านั้นมีหน้าที่ต้องหักก็ยังคงต้องหักอยู่นะครับ แต่มุมที่เรา ได้รับเงิน นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเงินเรื่องอะไรเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราได้รับยกเว้น นะครับ แต่มูลนิธิที่จะได้รับเงินเนี่ยและได้รับยกเว้นเนี่ยก็แสดงว่า คุณก็ไม่อยู่ในหน้าที่ที่ต้องหักอะส่วนมากมันจะเป็นเงินบริจาคนะครับ ทรัพย์สินที่บริจาคค่าบำรุงอะไรพวกนี้ นะครับ ไม่ทราบว่าตอบได้ตรง คำถามที่อยากจะถามหรือเปล่านะครับคุณจิราพรนะ ถ้ามุมที่เราต้องจ่ายเงินเนี่ยนะครับ เรายังสามารถหักได้ปกติ ถ้าการจ่ายนั้นๆเนี่ยนะครับ ยัง ต้องหักมาที่จ่าย เช่นเราจ่ายค่าเช่าก็ต้องหัก 5% จ่ายค่าจ้างทำของก็ต้องหัก 3% นะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ยื่นแบบ กรณีบริษัทยื่นภงด 51 ซึ่งประมาณการกำไรตอนกลางปีขาดไปเกินกว่า 25% ของกำไรทางภาษี ทั้งไม่มีเหตุอันสมควรด้วย แบบนี้หนูเข้าใจว่าต้องเสียเงินเพิ่ม 1.5 ต่อเดือนภาษีที่ยื่นขาด จากข้อมูลนี้กรณีบริษัทตั้งใจจะยื่นเพิ่มเติม 51 ใหม่ 1. อาจารย์ว่ามีกฎหมายใดบ้างที่สามารถลดเงินเพิ่มตรงนี้ได้คะ 2. ถ้าบริษัทไม่ต้องการเสียเงินเพิ่มบนภงด 51 จะทำได้หรือไม่คะ เช่นทำหนังสือขอชี้แจงเวฟเงินเพิ่มนะคะ และแค่ยื่นแบบภงด 51 ใหม่อย่างเดียว ก็ไม่ได้นะครับ นะก็ชัดเจนว่าการยื่นแบบภงด51หรือประมาณการคาดเคลื่อนไปเนี่ยนะครับถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องรีบนะครับซึ่งก็ปกติแล้วเงินเพิ่มเนี่ยมันต้อง 20% นะครับมันจะ 20% แต่ถ้าเราไปก่อนเนี่ยเราก็ไปไม่ถึงนะครับก็ 1.5% คูณจำนวนเดือนไปนะครับก็ค่อนข้างจะยากนะครับถ้าเราประมาณการแล้วไม่มีเหตุอันสมควรอย่างที่คุณหน่อยว่านะครับนะอันนี้ยากนะครับชี้แจงไปเจ้าหน้าที่ก็คงจะ ไม่ค่อยรับฟังหรอกปกติเนี่ยถึงจะมีเหตุผลยังไม่ค่อยจะรับฟังเลยนะครับ คุณเกษราพรบอกว่าสมาคมรวมด้วยไหมคะเรื่องการยื่นงบการเงินหลังประชุมใหญ่ภายใน1เดือน นะครับสมาคมเนี่ยไม่รวมนะครับ สมาคมอย่างที่ผมคุยไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าสมาคมเนี่ย เรา แค่ยื่นภายในเดือนมีนาแล้วก็ไม่ต้องประชุมนะครับก็อยู่ที่ข้อบังคับของสมาคมนะครับว่าจะให้มีการประชุมหรือไม่นะครับกฎหมายไม่ได้บังคับไว้ นะครับสมาคมหรือมูลนิธิเนี่ยให้ยื่นภายใน30มีนานะครับกฎหมายไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้องมีการประชุมหรือไม่นะครับ